สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องอู้หายหน้าหายตาจากวงการเลยช่วงนี้เหตุงานครับ <laughs> มีโอกาสวันนี้พาพี่พาน้องมากินเมนูกับแกล้ม <laughs> มันไปเด็กเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะนี่เมนูง่ายๆครับผม ยำ ยำครับ ยำลูกชิ้นยำ อันนี้บ้านเฮานี่แหละ ซื้อเพิ่นมานะครับเด้อพี่น้องบ่าวแดงบ่ได้เฮ็ดเองเลยนะครับมาก่อนจะกินก็คือเก่าเลยพี่น้องขอสัตว์น้ำเปร่านะครับ พอได้กินข้าวแซ่บเนาะ นะครับ โอ้ย พรซักกับพี่น้องคือเก่า มาบ่ต้องเว้าหลายให้ยายห่างพี่น้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอยู่ดึกโลดครับพักบ่มีหยังมื้อนี้พักกลับก็ได้ อืม อืม มี ยำลูกชิ้น ยำตีนไก่ เฮ็ดครับ อืม จักเฮ็ดอย่างเฮ็ดเข็มบ่พี่น้อง บ่าวแดงก็บ่รู้ เขาท่าปลาเนื้อพี่น้อง <laughs> คนซื้อหลายนะครับร้านนี้ บ่าวแดงบอกก่อนเลย เข้าท่าปลาเรือ เดี๋ยวมื้อใหม่เราไปกินเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ไปตลาดมันปิดไปแล้วครับพี่น้อง น้ำมันนัวดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้น้ำนะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจครับ บ่มีพี่บ่มีน้องเบิ่งกะ เฮ็ดออกไปกะบ่มีคนให้กำลังใจนะครับ อาศัยพี่อาศัยน้องสู่คู่สู่คน เป็นจังใดก็ลูกหลานอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ อืมเนี่ย คำใหญ่ๆครับ ผมบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังคนคือหลาย เพิ่นเฮ็ดแซ่บครับ เขือเทศ ของหมักครับ เขือเทศ ของชอบ มีปูอัดพร้อมครับ ปูอัดแล้วก็ลูกชิ้น ว่าห้องฮอทดอกแบบ อืม แซ่บครับ แต่งคนคนคนใส่น้ำกัน อืม อืมวางซ่อนเลยครับแซ่บ เมนูกับแกล้มครับ หมูมีข้าวได้ไหมพี่น้อง สดน้ำกันครับ อืม ยำลูกชิ้น จักจะกินอย่างพี่น้อง นี่จะแซ่บคือเก่าครับ ไม่ได้กินเทิงเลยบะแดงอะ อืม อืม ซ่อมแทงเอาแทงเอารถ <laughs> นะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ฮ้อนครับ ถั่วพูเปิดกล้องครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจครับผม ให้บ่าวแดง ฝากครับผม แซ่บดีครับ บ่าวแดงบอกเลย เต็มถาดครับพี่น้องเบิร์ด <laughs> สุดยอด บอกเลย อยู่บ้านกับห้องกินครับ ใสสะอาดครับพี่น้อง อืม อืมนัว เมนูง่ายๆครับยำลูกชิ้นใส่เห็ดเข็ม ใส่ฮอทดอก เล็บนางไก่ครับหลายอย่างรวมเมนูรวมครับสำหรับบ่าวแดงอะ ครับบ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงเฮ็ดคลิปเนาะในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ที่ได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าบ่าวแดงสิพามาพามากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ